CATL เปิด Experience Center พบป้อนแบตเตอรี่ให้กับรถยนต์ไฟฟ้าเกือบ100รุ่น ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับ EP นี้นะครับ ก็มาอัปเดตอีกหนึ่งข่าวเกี่ยวกับเรื่องของแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า โดยล่าสุดทาง Company Amperex Technology Limited หรือ CATL นะครับ ก็ได้เปิด Experience Center เป็นแห่งแรกที่เมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวน โดย The First Experience Center นี้นะครับ เป็นการจัดแสดงรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นต่างๆ ที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่จาก CATL ใช้พื้นที่กว่า 13,800 ตารางเมตร มีรถยนต์เกือบ100รุ่น จากแบรนด์ยานยนต์ประมาณ 50 แบรนด์ อย่างแบรนด์จีนด้วยกันนะครับ ก็มีหลายๆ แบรนด์ไม่ว่าจะเป็น Xiaomi นะครับที่เรารู้จักกันดี MG Arcfox Avatr Li Auto iCar หรือ Jaecoo นะครับ Roewe ในเครือ MG แล้วก็ Exeed BMW Mercedes-Benz Zeekr Audi Volvo Changan Neta IM Nissan Volkswagen Aito Honda Deepal GAC Ora Lynk & Co Hongqi และอื่นๆนะครับที่ผมยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับ โดยทาง CATL นะครับก็ได้กล่าวว่าโชว์รูมแห่งนี้มีการแสดงรถยนต์ให้กับผู้บริโภค โดยมีผู้เชี่ยวชาญด้านยานยนต์ไฟฟ้าคอยตอบคำถามและให้คำแนะนำในการซื้อ รวมถึงมีการจัดแสดงเทคโนโลยีแบตเตอรี่รุ่นล่าสุด และเวิร์กช็อปด้านวิทยาศาสตร์ ทาง CATL นะครับเน้นย้ำว่าจะไม่ผลิตรถยนต์เองเพื่อแข่งขันกับผู้ผลิตรถยนต์ และจะไม่ขายรถยนต์เอง ความพยายามนี้เป็นธุรกิจพันธมิตรของบริษัท ไม่แน่ใจว่าคำกล่าวนี้นะครับได้ไปพาดพิงถึงผู้ผลิตแบตเตอรี่รายอื่นหรือไม่ ซึ่งคล้ายกับทางหัวเว่ยนะครับที่เป็นอีกหนึ่งยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีของจีน ที่ได้กล่าวว่าจะไม่ผลิตรถยนต์โดยตรง แต่จะช่วยให้ผู้ผลิตรถยนต์ได้ใช้ระบบปฏิบัติการต่างๆของหัวเว่ยและเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการจัดจำหน่าย นอกจาก The First Experience Center ที่ CATL ได้จัดตั้งขึ้นแล้วนะครับ ทาง CATL ยังเปิดตัวแบรนด์บริการหลังการขายอย่างหนิง Service โดยทางหนิง Service นะครับ มีเครือข่ายสถานีบริการมืออาชีพถึง 112 แห่งที่ให้บริการต่างๆ รวมถึงการบำรุงรักษาแบตเตอรี่ การตรวจสอบสุขภาพ และการช่วยเหลือเคลื่อนที่ สำหรับ CATL นะครับก็เป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า EV ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ส่วนแบ่งการตลาดในปัจจุบันนะครับมีถึง 7.8% สำหรับครึ่งแรกของปี 2024 และเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ แบตเตอรี่ของ CATL ก็ได้ถูกใช้ในแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้า EV มากกว่า 14.5 ล้านคัน และ 50 อันดับแรกของรถยนต์ไฟฟ้า หรือว่ารถ NEV ทั่วโลกในปีนี้นะครับ มี 27 คันที่ใช้แบตเตอรี่ของ CATL เรียกได้ว่าเกินครึ่งเลยทีเดียวนะครับ และการเปิด First Experience Center ครั้งแรกของ CATL ก็เป็นความพยายามที่จะเข้าถึงผู้บริโภคทั่วไปในรูปแบบของออฟไลน์ ซึ่งทาง CATL นะครับมีเป้าหมายที่จะสร้างโชว์รูมที่คล้ายกันในเมืองอื่นๆ อีกต่อไป โดยในสื่อนะครับมองว่าเป็นลักษณะเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคคล้ายกับแบรนด์ Intel นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ชิปยักษ์ใหญ่ของโลก ที่ทำให้ Intel ได้ขยายส่วนแบ่งการตลาดได้ หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH_THAILAND.